สวัสดีครับพ่อแม่ครับ นี่คำลอง พาพี่พน้องมาเบิง อันนี้เป็นโศกหินนะพี่น้องเด้อ ถ้าบ้านเพิ่นเอิ้นโศกหินครับหรือหลุมหินอะไรพี่น้องครับ เอ่อหมองนี้ สมัยตะ ผมเป็นเด็กน้อยครับ มองเล่นเลยพี่น้องหมองนี้ เล่นหยังตีเล่นต่อสู้เล่นสงครามเล่นยิงปืนนะครับ ถ้านาแล้งน้ำสิแห้งเมดพี่น้องครับนี่ น้ำสิเริ่มบกแห้งลง ก็สิเหลือเป็นโขดหินขึ้นมา ตะกี้มันเป็น พื้นที่ของไทบ้านแหละครับอันนี้ ยาม เพิ่นมาเฮ็ดทางสมัยก่อนครับเนาะ เพิ่นเลยขายหินครับก็เลยขุดขุดเอาหินไปหินลูกรังพี่น้องครับอยู่หม้องนี้เป็นหินมันหลาย อันนั้นเป็นแม่หินครับขุดออกบ่ได้ต้องมอแต่แม่นั่นพี่น้องครับ มันแข็งรถแมคโครขุดบ่ได้ครับนี่ซุมนี้ สมัยตะกี้สิโลนเด้พี่น้องครับนี่บ่มีคอยมีต้นไม้เกิดขึ้นนะครับ โล่งเป็นหินโล้นๆพันขึ้นเล่นยิงปืนสงคราม พูดของทางยังสูงครับนี่เป็นหลุมโล่งเลิกพี่น้องทั้งมือ นี่ทางลงมาครับทางรถลงมาเห็นรถสิบล้อ นี่ น้ำเลิกเลยครับนี่ครับพี่น้องนี่ พอหลุมนี่เลิกครับ อื้อข้างในเพิ่นล้อมหัวไว้เป็นสาของอบต ปล่อยปลาปล่อยนั่นให้ชาวบ้านได้หาอยากหากิน ครับ โศกหินครับที่เพิ่นโศกหินหรือหลุมหินนะครับเพิ่นมาขุดหิน ข้างเทิง เป็นทางอ้อมครับ คันแม่น ทางอำเภอทางอบตเพิ่นบ่ห้าม ครับเพิ่นบ่อันนั้นก่อนเป็น ไทบ้านเพิ่นสิโอ้เพิ่นสิขายหลายเด้พี่น้องนี่ นี่โน่นยังโน่นนี่ครับนี่โน่นข้างหน้าผมนี่ อันนี้เพิ่นก็ขายบ่ทันได้เพราะว่าเพิ่นห้ามก่อนนะครับเนาะห้ามจก เอาเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกทางหนึ่งครับ ว่าโอ้กว้างเลยพี่น้องครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีกทางหนึ่งมันเป็นตรงไหน อ่านี่ครับพี่น้องครับนี่เป็นทางลง อีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง ฝั่งตกขามังหัน มีทั้งหมด สามหลุมพี่น้องสามโศกโศกหินอยู่นี่ มีหมองนี้อันนี้เป็นหมองง่ายสุดครับ กะข้างหลังผมนี่ ปากทางมาอีกสองสองหมองพี่น้อง นี่ครับสภาพ อันนี้ย่างขามได้ครับนี่ เด็กหน่อยพากันมาเที่ยว ย่างเว้นครับมานั่งกินข้าวกินน้ำกัน นั่งหยอกกันน้องผู้สาวบ่าวผู้สาว นะ นี่เป็นหินสิเพิ่นจกบางทีมันเป็นแม่หินมันจกบ่ได้เนาะครับมันแข็งมันแก่นรถจกแมคโครจกบ่ได้ นะครับ เขาก็เซาจกเอาพี่น้อง ครับ ไปฟังหน่อยเป็นนี่พี่น้อง นี่ ข้างหน้านี่เป็นหูสวอไปครับเป็นหลุมหินอีกหลุมใหญ่อยู่ข้างในครับ ครับตอนเป็นโซนเดียวกัน แต่บางนี้เพิ่นเพิ่นบ่ทันได้ขายพี่น้องครับนี่ เพิ่นมี ข้อห้ามออกมาก่อนว่าจังซั่นมันสิบ่ยัง นั่นครับคุณ ตรงข้ามทางฝั่งนั้นนี่เป็นอีกสองหลุมพี่น้อง มารถแดนอยู่ อีกสองหลุมแต่บ่ใหญ่ส่ำนี้ครับ หลุมนี้หลุมหลุมหลุมที่ใหญ่สุดโศกที่ใหญ่ที่สุดพี่น้องนี่เป็นหน้าผาครับโอ้สมัยเป็นเด็กน้อยมาเล่น ปีนผากันสงครามเล่นนะครับยิงปืนต้ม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  <laughs> ปืนไม้ครับปืนไม้ไผ่ปืนไม้ งิ้วเดี๋ยวเราจะเฮ็ดเอาเอาไปเดี๋ยวไพ่ไปอีกฝั่งหนึ่ง เอาพี่น้องครับนี่ผมพาหมองลงมาได้ครับ <laughs> เดี๋ยวมาซองเอาอยู่ ทางเทิง มาพี่น้อง นี่เป็นน้ำโอ้สูงนะครับนี่ โกนสูงอยู่มั้ง ลงทางล่าง นี่ครับทำนี่เป็นแม่หินพี่น้องเนี่ย จกเอาบ่ได้มันแกนมันแข็งครับ เอา นี่เป็นโศกหิน บ้านน้ำคำใหญ่มั้งเด้อโอ้ยาวครับ บ้านน้ำคำ ใหญ่ หมู่ที่สิบห้าครับหลุมนี่ โศกนี่ ตำบลน้ำคำอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด ครับผมเอา ผู้ใดอยากมาเล่นมาเที่ยว ก็แวะมาพี่น้องครับมันเป็นคล้ายๆแกรนด์แคนยอนเลยพี่น้องนี่ นะครับคลิปนี้ไปที่นี้ครับผมเด้อไปพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม